การยกระดับสินค้าเกษตรสู่การแปรรูปให้มีมูลค่าเพิ่ม พร้อมสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในท้องถิ่น จะได้ไม่อพยพไปทำงานไกลบ้าน อีกทั้งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล จังหวัดศรีสะเกษ จึงได้จับมือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ ฝึกอบรมการแปรรูปสินค้าเกษตรที่หลากหลาย ให้กับกลุ่มสตรีและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ เนื่องจากว่าในพื้นที่มีวัตถุดิบเป็นต้นทุนเยอะมาก แต่ราคาค่อนข้างต่ำ การแปรรูปต่อยอดทำเป็นแจ่วบอง การทำไส้กรอกอีสาน ตลอดจนหมูพวงแดดเดียวเพื่อคนรักสุขภาพ จึงทำให้สินค้ามีราคาขยับสูงขึ้น ภายใต้กระบวนการผลิตที่แตกต่างจากเดิมมาก
หลายๆอย่างที่เฮาเคยเฮ็ดเคยเรียนมาเฮาเฮ็ดค้าขายมามันสิใส่ผงปรุงรสเนาะแต่พอมาเรียนกับอาจารย์แล้วหนึ่งอาจารย์เน้นบ่ให้ใส่ผงปรุงรส ไม่มีชูรสไม่มีผงปรุงแต่งอาจารย์ มันก็แต่ว่าแซ่บแซ่บกว่าที่เฮาใส่ชูรสอยู่ค่ะอาจารย์ คุณประโยชน์ที่นี่ตรงนี้มันมันแตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะความบ่ได้ใส่ชูรสแต่มันก็แซ่บ
แตกต่างกันมากเลยค่ะ แตกต่างกันตรงที่ว่ามันไม่ได้ใช้ผงชูรส แล้วก็มัน มันมีเคล็ดลับอะไรดีๆ หลาย ๆ อย่างที่จากที่เราเคยรู้จักมาจากที่จากที่ได้สัมผัสในเรื่องของการทำอาหารหรือว่าไปเรียนรู้ในในส่วนต่างๆมานะคะ
ต่างเยอะครับ
เอามันต่างยังไงลองว่าดิ
เพราะว่ามันหนึ่งหนึ่งส่วนมากบ้านเรากินไม่สุกนะครับ แต่นี่ของอาจารย์นี่ ทำให้สุกแบบ ใช้ เก็บได้นาน
ที่อาจารย์สอน ให้เราทำสุกแล้วก็ไม่ปรุงปรุงรสใช้ผงชูรสนะคะ
ไม่มีเลยบอก
ไม่มีค่ะไม่มีผงชูรส
ซึ่งการปรุงอาหารของดั้งเดิมเราทุกคนเนี่ยปรุงผิดหมดคือไปปรุงรสชาติก่อนใส่วัตถุดิบ เมื่อวัตถุดิบยังไม่ออกรสชาติเลยถูกรสชาติที่ปรุงเข้าไปก่อนนี่มันทำลายรสชาติของวัตถุดิบหมด เพราะฉะนั้นจึงให้วัตถุดิบเนี่ยมีรสชาติขึ้นมาก่อนแล้วค่อยปรุงแต่งขึ้นมานิดเดียว แล้วสุขภาพก็จะดีเพราะว่าเครื่องปรุงน้อยลง จะไม่มีเครื่องปรุงมาก เครื่องปรุงแค่เกลือน้ำปลาน้ำตาลเท่านั้นเองฮะ ก็จะอร่อยแล้วรสเปรี้ยวก็ได้จากมะขามเปียกจากมะนาวเท่านั้นเอง ครับ
การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลาย ก็มุ่งหวังพัฒนาต่อยอด หรือว่าจุดประกายให้กลุ่มสตรีและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ได้นำไปขยายผลเปล่งประกายฉายแสงให้กับคนว่างงาน หรือว่าแรงงานนอกระบบภาคการเกษตรได้เกิดการพัฒนาอาชีพภายในหมู่บ้านชุมชนของตนเอง ซึ่งผู้สนใจ หรือว่าจะอุดหนุน ก็ต้องไม่พลาดในงานเทศกาลปีใหม่สีเผาไทยศรีสะเกษ ซึ่งเขาจะจัดไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษครับ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กฤตภาสกล้วยนิด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน